สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิว microscope นะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ของเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะสามารถส่องเห็นอะไรได้จริงๆไหมนะคะ อุปกรณ์การเล่นนะคะก็คือมีกล้องจุลทรรศน์มาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฐานวางมือถือนะคะ ก็คือเวลาวางนะคะ วางแบบนี้นะคะ แล้วก็มือถือวางตรงนี้ก็คือจะสามารถส่องเห็นสิ่งอื่นๆนะคะ ที่มีแถมมาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสิ่งตรวจนะคะ Potato Starch Lily นะคะ Sunflower เกสรดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ไว้ให้เราส่องได้นะคะ เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่อยู่ในกล่องนะคะ นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
นี่
แกะออกมาแล้วนะคะ อุปกรณ์แน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านนะคะ เพราะว่าตัวนี้ต้องใส่ถ่านด้วยค่ะ วิธีการเล่นนะคะก็คือใส่ถ่านที่ฐานด้านล่างนะคะ2ก้อนก็คือขนาด AA นะคะ แล้วก็เปิด on ค่ะพอเปิด on ปุ๊บนะคะ ไฟก็จะติดนะคะบริเวณนี้ ซึ่งกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้นะคะจำลองได้เหมือนของจริงมากๆเลยค่ะ วิธีที่จะทำให้นะคะ ตัวนี้นะคะหมุนขึ้นนะคะ ก็คือเราจะต้องหมุนตัวนี้นะคะ ขึ้นเพื่อให้ขึ้น แบบนี้นะคะ เราจะได้ใส่สิ่งที่เราจะดูได้ในช่องนี้นะคะ ในนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ที่เอาไว้ส่องดูนะคะ อันนี้คือแถมมาให้นะคะ ที่คีบนะคะเวลาเราอยากจะได้สิ่งตรวจใหม่ๆนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้หรือว่าตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฐานวางมือถือนะคะ เดี๋ยวเราลองมาส่องอันนี้ดูนะคะ ขั้นตอนในการใส่นะคะ ก็คือจะใส่ลงไปบริเวณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็เลื่อนนะคะ บริเวณนี้นั่นแหละ แล้วก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดตรงนี้ออกนะคะ เพื่อทำการส่องนะคะ ปรับตรงนี้นะคะ ให้ชิดแผ่นนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะสามารถซูมนะคะ ซูมได้นะคะ ว่าเราต้องการกำลังขยายเท่าไหร่นะคะ เอาขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ทำการซูม โดยการหมุนแบบนี้นะคะ ถ้าเราแบบต้องการความละเอียดสูงก็คือซูมเยอะๆเลยนี่นะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับให้มันชิดแผ่นเพื่อความคมชัดนะคะ สำคัญก็คือว่าบริเวณนี้นะคะจะต้องตรงกันนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นไฟนะคะ แล้วเราก็จะส่องเห็นตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็คือสิ่งที่เราเห็นจากกล้องจุลทรรศน์ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นออปชันเสริมขึ้นมา โดยที่จะใส่ตรงนี้นะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็ไว้วางมือถือสำหรับดูส่องดูได้นะคะทำการหมุนตรงนี้นะคะ
เราทำ
ให้พอดีกับตัวของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ แล้วก็หมุนเพื่อให้แน่นอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะทำการหมุนได้นะคะ หมุนตรงนี้เพื่อปรับ สำหรับวางโทรศัพท์ ซึ่งเราติดตั้งมือถือไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้โดยด้านล่างนะคะ สามารถหมุนนะคะ เพื่อให้แน่นนะคะ ให้เลนส์กล้องนะคะ อยู่ตรงกับเลนส์ของกล้องจุลทรรศน์ และเราก็จะเห็นแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห ไม่ต้องไปนั่งเพ่งตรงรูนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือติดตั้งกับมือถือสามารถเห็นได้ด้วยเช่นกันนะคะ สามารถเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เพื่อดูตัวอื่นได้นะคะ ก็คือเปลี่ยนที่สไลด์ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นของเล่นที่มีประโยชน์จริงๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ชื่นชอบนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลย เจ๋งมากเลย ของเล่นสมัยนี้ทำไมมันดีจังเลยทุกคน